First. First blood. First. First. Double. Double kill.
บอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหมอยู่ด้วยกันก่อนในคืนนี้ tonight รู้ดีผมทำตัวน่ารำคาญแต่ที่ผมพยายามเพราะว่ารักใช่ไหมแม้จะได้คุยเป็นเวลาสั้นๆแต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหมเพลงรักยังไม่ทันได้ใช้ได้เพลงที่ผมทำเธอจะฟังใช่ไหมบอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหมอยู่ด้วยกันก่อนในคืนนี้ tonight รู้ดีผมทำตัวน่ารำคาญแต่ที่ผมพยายามเพราะว่ารักใช่ไหมแม้จะได้คุยเป็นเวลาสั้นๆแต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหมเพลงรักยังไม่ทันได้ใช้และไอ้เพลงที่ผมทำเธอจะฟังใช่ไหมฝากความรู้สึกไว้ในบทเพลงนี้อ๋อเพื่อเธอได้ยินเพลงนี้รู้อยู่แก่ใจว่าต้องโดนเททิ้งแต่ผมแค่อยากจะย้ำให้ตัวเองเจ็บทีทรงผมดูเหี้ยแต่ก็ไม่ใช่ขี้ยาแค่แรปเปอร์ธรรมดาที่มีคนอยาก feat รู้ดีแหละว่าเธออยากทิ้งแต่ผมก็ไม่ได้คิดว่าจะไวขนาดนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ตอนมองไปในตาเธอผมก็ยังดูไม่ออกผมเลยจะเมินและก็ลืมมันไปก่อนทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าเธอคิดถึงใครอยู่เธอมาทิ้งกันง่ายๆอ๋อใจเธอสักนิดยังไม่ให้อ๋อพูดถึงกี่ทีผมก็เศร้าเพราะยังดีสู้คนเก่าที่เธอรักยังไม่ได้มันยังไม่ใกล้แต่ก็ยังดีได้ระบายไปกับบีความผิดหวังของคนเรามันเป็นเรื่องปกติคิดถึงเธอโดยไม่ต้องดัดจริตชอบเวลาที่เธอยิ้มและเป็นตาสละอีตอนที่โดนกรรมการเข้ามาสั่งแยกชกกลางคันที่ต้องช้ำและฟกคนอื่นอาจจะมองเธอเป็นนางแม่มดแต่ว่าเธอสำหรับผมมันคือรักแรกพบบอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหมอยู่ด้วยกันก่อนในคืนนี้ tonight รู้ดีผมทำตัวน่ารำคาญแต่ที่ผมพยายามเพราะว่ารักใช่ไหมแม้จะได้คุยเป็นเวลาสั้นๆแต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหมเพลงรักยังไม่ทันได้ใช้ได้เพลงที่ผมทำเธอจะฟังใช่ไหมบอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหมอยู่ด้วยกันก่อนในคืนนี้ tonight รู้ดีผมทำตัวน่ารำคาญแต่ที่ผมพยายามเพราะว่ารักใช่ไหมแม้จะได้คุยเป็นเวลาสั้นๆแต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหมเพลงรักยังไม่ทันได้ใช้ได้เพลงที่ผมทำเธอจะฟังใช่ไหมหลังจากเลิกคุยก็ยังมีสอง story ยังเห็นเศร้าของเธอเหมือนเดิมในทุกๆวันแต่ตอนที่ได้เห็นเธอยิ้มด้วยตาตัวเองสัมผัสใบหน้าของเธอเป็นไปทั้งหมดที่พูดมันอาจแค่เพลงดังนั้นอย่าไป
เหี้ยดูดู
worry ผมรอนี่แต่ว่าตอนที่เธอเทไปทุกอย่างแม่งก็รัวไปหมดรวมจนทุกอย่างแม่งรวนในเกมความรักผมก็เป็นได้แค่ตัวตลกที่รอโอกาสแก้ตัวเดี๋ยวผมเจอด้วยตัวเองไม่ต้องสอนดีกว่าและวิธีหลังจากนี้จะเป็นของปีศาจอย่างที่มูลบอกมีพบแล้วก็ต้องมีจากอาจจะได้ไว้ที่เลขมาตั้งสองปีกว่าเคยทำให้รู้สึกแย่ผมขอโทษทีเรื่องความรักนี่ผมโง่จริงหลังต่อจากนี้ให้เธอโชคดีไม่ว่าตอนที่มีเธออยู่รู้สึกโคตรดีเพราะว่าทุกอย่างเป็นเรื่องบังเอิญหวังว่าสักวันเราจะกลับมาเจอเพลงนี้อย่าผมเขียนให้เธออยากจะโกรธกันก็ได้แต่อย่าเกลียดกันเลย
First. First.